สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วใจเกิ้งลูกอีสานครับผมสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ใจเกิ้งพามาอยู่ที่ ตลาดนะครับสิบรวยดี หน้าปากซอยเพชรเกษมสี่สิบเอ็ดครับผมจะพามาดูของกินครับ ตลาดสิบรวยดีเนอะ ที่เพชรเกษม สี่สิบเอ็ดครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ ถ้ากล้องสั่นก็อย่าว่านะกันนะครับ กล้องจะสั่นหน่อยนะ <coughs> นี่ครับตลาดสิบรวยดีเพชรเกษมสี่สิบเอ็ดครับ พามาดูของกินของใช้ ตลาดเย็น ตลาดเย็นครับ ซื้อของกินครับ นี่ <coughs> เดินเข้ามา มีของซื้อของขายเยอะแยะเลย นี่อะไรเนี่ย มีขนมจีน นี่ครับขนมจีนครับ มีปลาดุกปลานิล ข้าวแกง แกง มีแคบหมูนะครับส้มตำนะครับ นี่ มีอาหารข้าวแกง อาหารสำเร็จรูป มีหมูหยอง ผักเยอะแยะเลย พะโล้ ครับ ตลาดสิบ รวยดี ไก่ทอด ไก่ทอดสิบแปดสิบห้าบาท ผัก อันนี้ผักครับ มีส้มผัก มีน้ำพริก มี ซุปบะเขือ พริกปลาทู มีหลายครับ คนเยอะ คนเยอะ กุ้งเต้น กุ้งทอดกุ้งเต้นครับ กุ้งสดๆเลยครับ สี่สิบบาท กุ้งเต้นเด้อ แกงไก่ไซร่อน อย่างแกงบักหอย แกงไก่ไซร่อนบักหอย ลาบหมู อย่างดีวะ นะครับ มีหมกปลาดุก ข้าวเหนียวก็มี ข้าวเหนียวแตงโม จ้า ผลไม้ ไก่ นึ่งไก่ทอดไก่นึ่ง แกง นี่ต้มไก่ใส่หน่อไม้ป่ะโอ้ย ใส่ ใบมะขามอ่อน แกงต้มครับ เมี่ยงปลาทู เมี่ยงปลาทู นี่ปลาทูเข่งสามสิบบาท ลูกชิ้นลูกชิ้น ไก่ทอด ครับ <laughs> ขอชมหน่อยครับ ต้มปลานิลพะโล้ จืดฟักผัด มีผัดผักบุ้ง ใส่หมูสามชั้นนะครับ ผัดตับผัดเครื่องในเยอะแยะเลยนะนี่นี่ กับข้าวอร่อยอร่อย เดี๋ยวพาไปดูทางนี้ครับ หมูยอ หมูยอขอนแก่นบ่ ของแท้หมูยอของแท้อุบลครับ <laughs> หมูยออุบลของแท้ของแท้ ยี่สิบห้าบาทห้าอันหนึ่งร้อย หมูยอ เต้าหู้ น้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพ อืม นี่ ปากซอยสี่สิบเอ็ดนะครับดูนะครับนี่ปากซอยสี่สิบเอ็ดเพชรเกษมสี่สิบเอ็ดครับ ตลาดเย็น ยำปู อะไรดีนะ ไก่ทอดเกาหลี ไก่ทอดเกาหลี มือสั่นหน่อย ลูกชิ้น ปลาลูกชิ้นปลา ข้าวแตน นี่เคยหน้าหมอน มีลูกชิ้นลูกโตลูกชิ้นลูกโต ปลาลูกชิ้นบักใหญ่เลย ลูกชิ้นไม้โตโต ลูกก็เริ่มเลยครับลูกชิ้น นี่ครับลูกชิ้นจัมโบ้นะครับลูกชิ้นจัมโบ้ลูกชิ้นจัมโบ้ ต้มเครื่องใน ต้มเปื่อยต้มเครื่องใน ซอยจุก็มีเด่น ลาบก้อยซอยจุ น้ำพริกเยอะแยะ ครับมีโซนผักนะครับมีผักมี นี่ครับผัก ซูชิ ข้าวแกงนะครับมีข้าวแกง มีข้าวแกงอาหารของแกงเยอะแยะเลย แกงหน่อไม้มีแกงหน่อไม้ แกงบักหอย แกงหน่อไม้แกงหอย คนเยอะครับตลาดเย็นนะครับ หมูปิ้งครับหมูย่างครับน้ำหมูย่างน้ำตกครับผม นี่หมูย่างน้ำตกไม้ละสิบบาท หมูย่างน้ำตกไม้ละสิบบาท ร้านโทรศัพท์ โซนไก่สดครับ ไก่สดของสด นะครับมีเยอะแยะเลย ไอ้ ลูกชิ้น นี่มีผลไม้ เสื้อผ้าก็มีแปดสิบเก้า มังคุดจานละสามสิบบาทมะม่วง บักเขียบ นี่นะ พามาดู ผลไม้ครับ โอ้ย มีร้านข้าวแกงอีกครับร้านข้าวแกง นี่ยังกิน นี่ครับ ร้านข้าวแกง
มีน้ำยาก็ไม่บอก
มีเยอะเลยผัดหน่อมงหน่อไม้ผัดปลาดุก ปลาดุกก็มี มันมีคนเยอะ คนเยอะครับ ตงมงแตงโมไก่ยงไก่ย่างนี่ ฝั่งขนมก็มีครับอันนี้ก็เป็นแกงไก่ต้มไก่ ต้มไก่ แกงเห็ด นี่ฮอดลาบปลาตองมาสัก นะครับ ผัดหมี่ นี่ก็ผัดหมี่ผัดไทยห่อละยี่สิบห้าบาท นะครับโอ้ยมีขนม มีขนมอะไรบ้าง นี่ครับใครชอบกินขนมของหวาน มาดูกันได้นะ นี่สวยๆแซ่บๆ ขนมขนมหวานหวาน มีไส้อะไรครับมีไส้ไก่ นี่ไส้ไก่ อันนี้กะหรี่พับ กะหรี่พับไส้ไก่ โอ้โหเยอะแยะเลยนะครับผม มีปลานึ่งมีแหนม โอ้ ข้าวกล่องข้าวกล่อง ลาบหมู นี่ครับ ตลาดไม่รวม เฮ้ย นี่ครับฝากกันด้วยครับผม ตลาดหน้าหมู่บ้านเพชรเกษม สี่สิบเอ็ด นะครับผมฝากไปด้วยครับ ตอนเย็นนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น ขายของเอ่อ เยอะแยะเลยของใช้ นะ ใช้เยอะแยะเลยเข้าไปชมได้ อืมนี่ครับนี่ครับ หน้าหมู่บ้านเพชรเกษม สี่สิบเอ็ด นะ สี่สิบเอ็ด ครับ โอเค ออกแล้ว ฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจเกิ้งเลยครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ